สวัสดีครับบ้านและที่ดินสองแควนะครับวันนี้ผมมายืนอยู่ที่หมู่1ตำบลบึงพระอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับที่ตรงนี้นะฮะเป็นบ้านหลังหนึ่งนะฮะ พื้นที่ทั้งหมด 66.9 ตารางวานะครับใช้พื้นที่ใช้สอยในการสร้างบ้านแล้วก็ทำประโยชน์เนี่ย400 ตารางเมตรได้นะครับเต็มพื้นที่เลยนะฮะตรงนี้เนี่ยอยู่หลังวิทยาลัยอาชีวศึกษาบึงพระนี่เองครับ ถ้าเผื่อว่าคุณมาจากตัวอำเภอเมืองพิษณุโลกตัวเมืองเลยนะฮะผ่านตลาดทรัพย์อนันต์มาหรือว่ามาถนนหมายเลข1064นะครับขับรถตรงมาเรื่อยๆเนี่ยแล้วก็ถึง ตรงมีทางเรียกว่าสะพาน3นะครับแล้วก็ก่อนถึงวิทยาลัยอาชีวศึกษาพิษณุโลกจะมีซอยเข้ามานะครับเลย ด้านหน้าจะเป็นเคหะชุมชนนะครับเลี้ยวเข้ามาจากตรงนั้นเลี้ยวเข้ามาเนี่ยประมาณ500เมตรจะมี3แยกให้คุณเลี้ยวซ้าย นะครับเลี้ยวซ้ายประมาณ100เมตรให้คุณเลี้ยวขวาอีกทีหนึ่งนะครับพอคุณเลี้ยวขวาตรงมาเรื่อยๆนะครับประมาณร่วมเกือบ500เมตรได้นะครับคุณก็จะเลี้ยวขวาอีกทีหนึ่งมาจากตรงนี้ฮะตรงนี้เลยนะ เนี่ยนะฮะตรงนี้นะก็เลี้ยวเข้ามาตรงนี้จากนี้มานี่นะน่าจะประมาณแค่50เมตรเท่านั้นนะครับก็จะมาเจอที่แปลงนี้อยู่ขวามือนะครับเป็นหลังสุดท้ายคือหลังนี้นะฮะ พื้นที่ทั้งหมดเนี่ย 66.9 ดูเหมือนไม่ใหญ่และไม่เล็กนะครับคราวนี้มาบอกราคาก่อนนะฮะราคาตรงนี้เจ้าของร้องเอาไว้อยู่ที่5.9 ล้าน นะครับโหพื้นที่แค่นี้นะฮะทำไมร้องราคา5.9 ล้านมันต้องมีดีนะฮะมีดีอะไรข้างในเขาตกแต่งสวยงามมากนะครับ ดูราคาแล้วเหมือนจะแพงมากนะครับราคาเนี้ยบอกเลยว่าถ้าคุณชอบจริงๆคุณมาดูแล้วโอเคนะต่อรองราคาคุยกันได้อีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับแต่อยากให้มาดูพื้นที่ก่อนว่าเป็นยังไงด้านในเนี่ยตกแต่งอย่างสวยงามนะฮะมีห้องนอนอยู่เป็นบ้าน2ชั้นนะครับมีห้องนอน4ห้องห้องน้ำ4ห้องมีห้องรับแขก มีห้องสันทนาการมีห้องออกกำลังกายนะครับแล้วก็มีห้องเป็นออฟฟิศ อยู่ด้านบนนะครับแล้วก็ทุกห้องเนี่ยนะฮะ ติดแอร์พร้อมหมดเลยนะครับเดี๋ยวพามาดูนะครับว่าเป็นยังไงนะตามมาครับนะฮะ เริ่มจากตรงนี้ก่อน ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้คือด้านหน้าทางเข้าบ้านนะครับ ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ต่อเติมขึ้นมาก่อนจะมีไซเกาหลีอยู่ครับแล้วก็มีพื้นที่ตรงนี้นะฮะพื้นที่ว่างพื้นที่โล่งตรงนี้ตรงนี้เป็นที่จอดรถครับเป็นที่จอดรถนะ และก็มาดูตรงนี้ฮะมาดูตรงนี้ว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่โล่งนะครับแล้วแต่ว่าคุณจะทำอะไรได้เลยนะครับ มีวงจรปิดด้วยนะมีกล้องวงจรปิดพร้อมแล้วก็หลังคาเขาเนี่ยเขามีที่กันอะไรก็เรียกอะไรกันร้อนไว้แล้วนะครับนี่เลยนะ แล้วก็ตรงนี้ครับ ตรงนี้ฮะ ตรงนี้มีวิวทุ่งนาสวยๆให้ดูนะครับเห็นไหมฮะมีทุ่งนาสวยๆให้อยู่แล้วก็ ตรงนี้อยู่ใกล้ๆกับหนองฝาครับ หนองฝาเนี่ยสำคัญยังไง หนองฝาเนี่ยสำคัญตรงที่ว่าต่อไปเนี่ยจะมีศูนย์ราชการย้ายมาอยู่ที่นี่ค่อนข้างเยอะมากนะครับยกตัวอย่างเช่นศาลาว่าการนะฮะหรือว่าทางอบต.วัดจันทร์ก็จะย้ายมาที่นี่ศูนย์กีฬาก็จะย้ายมาที่นี่นะครับเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้เนี่ยอยู่ไม่ไกลจากจุดที่ผมพูดถึงเท่าไหร่นะครับแล้วก็เนี่ยดูกำแพงก็ทำสวยมากนะครับแล้วก็ตรงนี้ครับตรงนี้คือเนี่ยทางเข้าคุณจะเข้าบ้านเข้าทางนี้ก็ได้นะหรือว่าคุณจะเข้าทางนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ทำเป็นอ่าง เล่นน้ำให้เด็กเล่นนะครับแล้วก็เนี่ยดูกระจก ทุกบานจะเป็นกระจกใสหมดเลยเห็นไหมฮะแล้วก็จะมีมุ้งลวดมีอะไรติดตามเรียบร้อยแล้วก็เนี่ยวิวสวยๆเนี่ยนะฮะเดี๋ยวให้ดูนี้ต่อครับ ที่เห็นทั้งหมดเนี่ยที่เป็นเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดที่อยู่ในนี้ ยกให้หมดเลย นะครับยกให้หมดเลยตกแต่งเนี่ยสวยงามมากนะครับ มีตู้อะไร built-in เต็มไปหมดเลยนะครับมีโต๊ะนั่งทานอาหารได้นะครับแล้วก็มีครัว นี่มีครัวเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมพาดูนะครับพาดูตรงนี้ก่อนนะครับ เนี่ยตรงนี้เลยนะครับนี่คือด้านหลังนะครับด้านหลังแล้วก็ด้านในตรงนู้นก็จะมีห้องอีกหนึ่งห้องนะฮะ ดูนะครับ
ใครเอาแก้วมาวาง หือ ใครเอาแก้วมาวาง ก็รู้แบน
ตรงนี้ก็มีห้องนอนนะขออนุญาตไม่พาเข้าไปแล้วกันนะครับพอดีว่ามีคนอยู่นะครับอ่ะตามมานี้ครับ ทั้งหมดเนี่ยนะฮะอ่ะมาดูตรงนี้ต่อแล้วกันนะครับนี่ห้องกลางครับตรงนี้ก็ทำเป็นห้องรับแขกได้นี่ฮะตรงนี้นะ นี่ก็จะเนี่ยเขาทำตกแต่งไว้สวยงามมากแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นครัวครัวนึงแต่ว่าไม่ได้ทำประโยชน์นะครับเป็นครัวครัวนึงห้องมีห้องน้ำนะครับมีห้องน้ำด้วยให้ดูไฟ เขาเล่นระดับมีโคมไฟระย้ายอยู่นะฮะ แล้วก็นี่ครับ ตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำให้ดูห้องน้ำก่อนห้องน้ำชั้นล่างครับ นี่ฮะ กว้างมากครับนี่ก็เป็นอะไร อ่างล้างหน้ากระจกเห็นไหมฮะ ดูสุขภัณฑ์เขาโอ้โหทำดีมากๆเลยนะมีเครื่องทำน้ำอุ่นพร้อมนะครับเนี่ยอันนี้ก็เป็นส่วนของอ่างน้ำส่วนของห้องน้ำนะฮะอ่ะเดี๋ยวพาไปดูต่อว่าเป็นยังไงนะครับ ตรงนี้ก็
ห้องน้ำติดกระจกบานเลื่อนนะคะ
ห้องน้ำติดกระจกบานเลื่อนด้วยนะครับเจ้าของบอกนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นห้องนั่งเล่น ทุกที่มีแอร์หมดครับนี่แล้วก็เนี่ยเห็นไหมฮะ
ห้องนั่งเล่น
นี่ครับแล้วก็เนี่ยมีตู้
นี่บ้านนี้อยู่นี่
มีแหย่งมีอะไรเนี่ยเป็นแหย่งไม้สักด้วยนะครับแล้วก็ชั้นบนอ่ะผมพาไปดูชั้นบนนะครับเป็นยังไงนะครับ
ก็ตัวเบ
ตรงนี้อยู่ที่ว่าคุณจะตกแต่งละนะครับเอาอะไรมาจัดเพิ่มเติมก็สุดแล้วแต่นะฮะ มาดูห้องนี้ก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นห้องสันทนาการได้เลยอีกห้องหนึ่งนะ อันนี้มีเครื่องออกกำลังกาย มีที่วางของนะครับแล้วก็นี่ฮะสวยมากตรงนี้ผมชอบจริงเลยก็คือเนี่ย พื้นที่ตรงนี้นะครับมองเห็นวิว เห็นวิวธรรมชาติเห็นทุ่งนาเห็นอะไรที่เขาทำนาได้นะครับและก็ตรงนี้นะครับก็กั้นทำห้องพระนะครับตรงนี้ทำห้องพระด้วยนี่ฮะ ตรงนี้กั้นทำห้องพระนะครับเนี่ยอันนี้เขาก็จะ เก็บ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ที่โต๊ะหมู่บูชาอะไรต่างๆนะครับดูต่อนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นอีกห้องนึงเดี๋ยวผมพาดูตรงนู้นแต่ว่าผมไม่เข้าตรงนี้แล้วกันนะครับเขาใช้วิธีก็คือว่า เอากระจกบานเลื่อนเนี่ยกั้นเป็นห้องนะครับตรงนี้ทำเป็นห้องทำงานนะครับหรือว่าทำเป็นห้องนอนก็ได้เนี่ยตรงนั้นนะ เนี่ยนะครับ มาดูต่อครับ นี่เป็นอีกห้องหนึ่งนะ ส่วนอันนี้ครับ อันนี้ก็เป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะฮะอยู่ข้างๆนะครับ ห้องนอนอีกห้องหนึ่งนี่ฮะ เปิดแอร์ไว้นะครับมีแอร์เย็นฉ่ำสบายเนี่ยแล้วก็มีตู้มีอะไรนะครับ เก็บของเก็บอุปกรณ์อะไรต่างๆได้สบายๆแล้วข้างในก็จะมี พื้นที่ใช้สอยเก็บของได้ด้วยนะครับอ่ะดูต่อ นะครับเนี่ยเตียงเติงเฟอร์นิเจอร์อะไรต่างๆตรงนี้ก็พร้อมหมดเลยนะฮะ อันนี้ห้องน้ำห้องหนึ่งครับ นี่ดูฮะ เนี่ยครับ นี่ครับเหมือนข้างล่างครับคล้ายๆกันนะ อุปกรณ์ก็โอเคเลยนะครับสุขภัณฑ์ก็โหสุดยอดเนี่ยแล้วเนี่ยเขามีที่เก็บของไว้ด้วยเนี่ยนะฮะเนี่ย สุขภัณฑ์ก็ใช้ยี่ห้อโมย่านะฮะ อ่ะไปดูห้องต่อนะครับ ห้องนี้ต่อเมื่อกี้ตรงนี้ก็คือสามารถ เลื่อนไปได้นะมีประตูเลื่อนนะครับสามารถเดินขึ้นต่อได้ ส่วนตัวนี้ก็ เป็นที่เก็บเป็นห้องแต่งตัวนะครับเขาใช้ตู้เนี่ยทำที่กั้นส่วนว่าคุณจะมาทำเห็นอย่างนี้นะคุณจะรีโนเวทใหม่ปรับปรุงทำเป็นชั้นเป็น partition หรือว่าเป็นที่กั้นก็สุดแล้วแต่ได้เลยสบายๆนะครับแล้วตรงนี้ก็เป็นอีกห้องหนึ่งนะครับตรงนี้ขออนุญาตถ่ายแค่ตรงนี้แล้วกันเนาะ เนี่ยฮะอันนี้ก็อีกห้องหนึ่ง
นู่นไปตรงนู้นก็ได้ค่ะห้องโถงก็ได้ค่ะ
นะครับ เนี่ยนะฮะ เนี่ยครับ นี่ก็เป็นอีกห้องนอนหนึ่งนะครับ อันนี้ก็มีห้องนอนแล้วมีห้องทำงานนี่ฮะตรงนี้เลยครับ กว้างมากนะครับทุกห้องมีแอร์หมดเลยนะ อ่ะไปเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างไปสรุปกันว่าเป็นยังไงนะครับ ผมเริ่มมองกับประตูแล้ว <laughs> ประตูเยอะประตูเยอะ
ประตูเยอะ ใส่ได้เลยนะคะ
โอเค
ฉันกลับบ้านไปก่อน
ถึงตรงนี้นะฮะมาสรุปตรงนี้หน่อย มายืนอยู่ตรงหน้าบ้านตรงบริเวณวิวสวยๆตรงนี้แล้วกันนะครับ อธิบายให้ฟังนะครับว่ามีอะไรบ้างนะ โอเคที่ตรงนี้ที่ผมพาเดินดูทั้งหมดแล้วนะครับผมบอกเลยว่าถ้าคุณ เป็นครอบครัวเล็กผมไม่แนะนำ นะฮะแต่ถ้าคุณเป็นครอบครัวขนาดกลางหรือขนาดใหญ่ผมแนะนำเลยเพราะอะไรเพราะว่าห้องหับอะไรต่างๆเยอะมาก เขาแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนนะครับแล้วก็มีที่พักมีห้องสันทนาการมีที่ออกกำลังกายมีห้องครัวมีที่นั่งเล่นมีอะไรพร้อมหมด แล้วก็ที่สำคัญ ออกจากนี้ไปนิดเดียวนะครับสนามบินพิษณุโลกต่อไปจะเป็นสนามบินนานาชาติก็อยู่ใกล้ๆตรงนี้เองห่างจากนี้ไปถึงสนามบินไม่เกิน3กิโลเท่านั้นเองเข้าตัวเมืองก็นิดเดียวเข้าตัวเมืองไปประมาณ6กิโลนะครับหรือว่าคุณจะออกไปถนนเลี่ยงเมืองตรงนี้ก็นิดเดียวนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ย เชื่อมต่อระหว่างถนนหมายเลข1064กับถนนเลี่ยงเมืองนะครับหมายเลข126นะฮะคุณจะไปนครสวรรค์หรือว่าคุณจะไปเพชรบูรณ์เขาค้อหรือว่าคุณจะไปเชียงใหม่ สามารถผ่านได้ อยู่ใกล้มหาลัยนะครับใกล้มหาวิทยาลัยนเรศวรนะฮะ ใกล้โรงเรียนสาธิตมหาลัยนเรศวร ใกล้โรงเรียนพิษณุโลกพิทยาคมอยู่ทางท่าทองนะครับใกล้โรงเรียนเฉลิมขวัญสตรี ห่างจากวัดหลวงพ่อชินราชประมาณ7กิโลเท่านั้นนะครับบอกเลยว่าที่ตรงนี้สวยจริงๆนะครับเหมาะมากๆนะฮะถ้าเผื่อว่าใครพร้อมนะครับมาดูที่ก่อนนะครับถ้าสนใจติดต่อมาได้นะฮะคุณจะซื้อสด หรือว่าคุณจะยื่นกู้ให้ผมช่วยดำเนินการให้ก็ได้ทั้งคู่นะครับถ้าไงสนใจติดต่อมาเบอร์โทรผมให้ในนี้แล้วนะครับราคาผมขึ้นหัวคลิปเรียบร้อยนะสนใจติดต่อมาแล้วกันนะครับขอบคุณที่ติดตามครับ
อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe บ้านและที่ดินสองแควเพื่อไม่พลาดที่ดินใหม่ๆ ราคาถูกนะครับ